สวัสดีครับ เอฟ ซี ศูนย์หวยปลาทองท่านครับ ก็กลับมาพบแนวทางนะครับลาวพัฒนากันสำหรับแนวทางวันพุธที่หกเนาะกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับอ่าก็เป็นสูตรนะครับที่ น่าจะเข้าดีที่สุดณตอนนี้นะครับสำหรับสูตรหวยปลาทองนะครับ ซึ่งงวดล่าสุดนะครับ เลขตารางเราไม่เข้านะแต่ว่าเข้าชุดวินนะครับอ่าก็ไปติดตามกันต่อเลยนะครับสำหรับแนวทางนะครับซึ่งเลขวินนะครับ สถิติค่อนข้างจะปังกันเลยทีเดียวนะครับถ้าเป็น เลขวินชุดสี่ตัวนะครับ ในกรอบสีแดงนะครับก็ มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับอ่าแล้วก็มาตัวกลับบ้างแต่ว่า โดยส่วนใหญ่แล้วก็คือ หลุดน้อยหน่อยนะครับอ่าก็ค่อนข้างจะปังเลยซึ่งงวดล่าสุดถ้าเป็นเลขวินอ่าเลขวินมันบอกว่าเป็นเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ก็จับชุดออกมาก็เข้าแปดกับเก้าอยู่นะครับซึ่งอ่ามันออกไปที่แปดเก้าเก้าแล้วก็เก้าแปดนะครับซึ่งเลขแปดเลขเก้าเราอยู่ในวินเลยนะครับอ่าวินสี่ตัวนะครับ อ่าวินสี่ตัวเนาะเอ่อซึ่ง เดี๋ยวนะครับอ่าวินสี่ตัวตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้เลยเนาะ อ่าวินสี่ตัวตรงนี้เลยนะครับเนี่ย อ่าซึ่งมันออกไปที่ เก้าแปดนะครับแล้วก็บนออกไปที่แปดเก้าเก้านะครับเลขวินชุดนี้นะครับอ่าแล้วก็ ถ้าไล่สถิติไปนะครับวันที่สามสิบเนี่ยสามสิบก็เข้าสองห้าตรงๆอ่าถ้าจับชุดออกมาก็จะมีแค่หกหางนะครับจับชุดออกมาก็จะมีแค่หกหาง วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดเข้าสี่หกตรงๆนะ ยี่สิบแปด ยี่สิบห้าเข้าศูนย์สามนะครับยี่สิบห้าเข้าศูนย์สาม แล้วก็ยี่สิบเอ็ดเข้าเก้าศูนย์ วันที่สิบแปดเบิ้ลสี่สี่ก็ถือว่าเข้านะครับก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับก็ตามเลขเบิ้ลด้วย นะครับแล้วก็ถ้าตามเลขเบิ้ลด้วยวันที่สี่เราเข้าเก้าเก้าด้วยเนาะ วันที่สิบหก เจ็ดเก้าเนาะเจ็ดเก้าแล้วก็วันที่สิบเอ็ด เจ็ดแปดอ่าเจ็ดแปดเข้าตรงไหมมันออกแปดเจ็ดเนาะออกแปดเจ็ด วันที่เจ็ดเข้าสามห้าตรงๆนะครับหกหาง วันที่สองเข้าเจ็ดแปดตรงๆนะครับถ้าเป็นสูตรนี้นะ อ่าโอเคนะครับผม เอ่อ โอเคเดี๋ยวไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ อ่า มาดูงวดนี้กันนะครับ อ่า เลขตารางมันบอกว่าเป็น แปด เก้า ห้า สอง นะครับ เลขตารางก็จะเป็นตารางชุดสีแดงนะครับ จับชุดออกมาก็จะมี หก หางก็จะมี เก้า แปด แปด ห้า แปด สอง เก้า ห้า เก้า สอง ห้า สอง นะครับ อ่า ถ้าเลขตารางเนี่ยชุดเด่น ฟันไปที่ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันมันได้เลขตัวเดิมกับงวดที่แล้ว ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่านะครับ อ่า เน้นไปที่ เก้าแปด อ่า เน้นไปที่ เก้าแปด อ่า เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีดีกว่า ถ้าเป็นเลขตารางนะครับ มันได้ตัวเดิมนะครับ เน้นไปที่ เก้าแปด นะครับ อ่า ถ้ามาก็จะมาตัวกลับนะครับ แล้วก็ แปดห้า แปดสอง นะครับ เน้นไปที่ แปด นะครับ ถ้าเป็นเลขตาราง ส่วนถ้าเป็นเลขวิน เลขวิน หก หางนี้จากสถิติเมื่อกี้เนาะ เข้าค่อนข้างบ่อยเลยนะครับ ก็ตามไปนะครับ อ่า สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ด หกเจ็ด นะครับ อ่า ถ้าเป็นเลขลาวเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็จะชอบมาแบบนี้นะครับ หกเจ็ด อย่างเงี้ยครับ ห้าเจ็ด อ่า เลขเจ็ดมาบ่อยนะครับ ติดเจ็ดไว้นะครับ อ่า ถ้าเป็นเลขตารางนะครับผม อ่า แล้วก็ถ้าถามว่าชอบก็คง เก้าห้า ด้วยอีกหางหนึ่งนะครับ ก็ห้าหางนะครับ คัดให้ จาก เลข สิบสอง หางนะครับ คัดให้เหลืออยู่แค่ เก้า หางเนาะ เอ้ย ห้า หาง นะครับ ก็จะมี เก้าแปด เก้าห้า นะครับ สี่เจ็ด ห้าเจ็ด แล้วก็ หกเจ็ด นะครับ อ่า ไปลุ้นกันครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ หก กันยายนนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวสักครู่มีแนวทาง อันนี้เป็นแนวทางทีเด็ดฮานอยนะครับ ก็ลงให้ในคลิปนี้ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ ก็ตามที่เขียนให้เลยเนาะ ฟันตัวเดียว หกเจ็ด นะครับ อ่า ชุด หก หางก็จะมี เจ็ดหก เจ็ดสอง หกสอง เจ็ดหนึ่ง หกหนึ่ง หนึ่งสอง แล้วก็ชุด สาม ตัวตามที่เขียนให้นะ มี เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดหกสอง เจ็ดหนึ่งสอง แล้วก็เจ็ด เอ้ย หกหนึ่งสอง นะครับ ส่วนนี้เป็นชุดลุ้นสามนอยนะครับ อ่า โอเค ก็ไปติดตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ติดตามสูตรหวยปลาทองนะครับ ซึ่งสูตรนี้ผมมั่นใจว่าน่าจะเดินได้ยาวๆนะครับ ซึ่งสถิติมันค่อนข้างที่จะ น่าสนใจนะครับสำหรับแนวทางชุดวินสี่ตัวนะครับ ก็คือตัวเลขสีฟ้านี้นะครับ อ่าตัวเลขสีฟ้าในกรอบตารางสีดำนะครับหกหางหน้าตามนะครับอ่าถ้าเป็นไปได้ก็ ตามทั้งหกหางเนี่ยแหละครับหกหางฝั่งขวาเนี่ย ตัวเลขสีฟ้านี้นะครับ ซึ่งก็ตามทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ไปกลับด้วยแล้วกันนะครับ หรือถ้าได้เด่นแบบฟันเม็ดเดียวแม่นๆนะครับ มั่นใจมั่นใจก็ ลองมาคัดวัดใจในชุดตารางนี้ได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ